สวัสดีค่ะ ใหม่ค่ะ
พี่ดาวค่ะ
พวกเราตัวแทนประตูหน้าต่าง WINDSOR ค่ะ บริษัทไทยไวนิล สาขานครสวรรค์ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาไปดูงานติดตั้งประตูหน้าต่างนะคะ ที่ลูกค้าได้เซ็นสั่งซื้อเรียบร้อยแล้ว แล้วก็โรงงานผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะอยู่ที่อำเภอตาคีค่ะ จะใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ หกสิบ กิโล เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงหน้างานบ้านลูกค้าแล้วนะคะ ที่ตอนนี้กำลังจะเข้าติดตั้งประตูหน้าต่าง เดี๋ยวเราจะพาไปดูชมการติดตั้งประตูหน้าต่างนะคะ ว่าจะเนี้ยบขนาดไหน จะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะช่างก็ได้ติดตั้งประตูหน้าต่าง WINDSOR เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาทำการ test น้ำกันเพื่อให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจ ว่าใช้ประตูหน้าต่าง WINDSOR แล้วเนี่ยน้ำจะไม่รั่วไม่ซึม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ